ใหม่ดาวนี่ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดาแต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน เข้ามา ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็นกลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวันช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่
ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ นายศิวัฒน์ฟูบิน นายอำเภอหล่มสักเป็นประธานแถลงข่าวงานเทศกาลเสียงกลองล่องโคมไฟไหว้พ่อขุนผาเมืองพร้อมด้วยดรวิสันโคสิตานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ดรวิรัชฉัตรวิโรจน์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหล่มสักนายวิเชียรเหล่าเขตกิจประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์และคณะกรรมการจัดงานได้ร่วมกันแถลงข่าวซึ่งปีนี้กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมืองอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญและความเสียสละของพ่อขุนผาเมืองรวมทั้งเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยจัดให้มีกิจกรรมการแสดงศิลปะย้อนยุคที่ยิ่งใหญ่ตระการตาโดยเริ่มงานวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมภาคกลางวันจะมีพิธีบวงสรวงพ่อขุนผาเมืองโดยโหรสำนักพระราชวังพิธีวางพวงมาลาขบวนแห่พ่อขุนผาเมืองพิธีเปิดงานเสียงกลองล่องโคมไฟไหว้พ่อขุนผาเมืองด้วยกลองห้าร้อยใบส่วนภาคกลางคืนมีการรำถวายพานมาลายอหัตถาบูชาพ่อขุนผาเมือง สามพัน คนขบวนแห่พาข้าวหลวงและถวายพาข้าวหลวงหย่องละ หนึ่งพันหกร้อย บาทการแสดงแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์เรื่องพ่อขุนผาเมืองวันที่ สามสิบ ธันวาคมกิจกรรม To be Number One การแสดงความสามารถของเด็กและเยาวชนการประกวดธิดาพ่อขุนผาเมือง สามสิบเอ็ด ธันวาคมเปิดงานแสดงนิทรรศการศิลปวัฒนธรรมการประกวดร้องเพลงผู้สูงอายุสวดมนต์ข้ามปีเสริมมงคลชีวิตด้วยบารมีพ่อขุนผาเมืองวันที่หนึ่งมกราคมพิธีทำบุญตักบาตรการประกวดพานบายศรีประกวดสรพัญญะการแสดงเสียงกลองล่องโคมไฟไหว้พ่อขุนผาเมืองและวันที่สองมกราคมกิจกรรมผูกเสี่ยวประกวดโต๊ะหมู่บูชากิจกรรมของดีพื้นบ้านการเดินแบบผ้าไทยนอกจากนี้ยังจัดให้มีการแสดงคอนเสิร์ตของเหล่าศิลปินชื่อดังให้ชมทุกค่ำคืนยิ่งใหญ่ตระการตาไม่ควรพลาดในงานเทศกาลเสียงกลองล่องโคมไฟไหว้พ่อขุนผาเมือง ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสาม ถึงวันที่ สอง มกราคม หกสี่ ณ ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ สิบห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าร้อยตำรวจเอกพิเชษฐ์จันเทศร้อยเวรสอบสวนโรงพักวังโป่งรับแจ้งจากชาวบ้านมีเหตุรถยนต์แหกโค้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บริมถนนสายวังโป่งซับเปิบหมู่ที่เจ็ดตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์จึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยกู้ภัยวังโป่งรวมใจร่วมกตัญญูเขตวังโป่งในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโวสีดำหมายทะเบียนผอพึ่งขอไข่สองหนึ่งห้าเพชรบูรณ์เสียหลักพลิกคว่ำอยู่ห่างจากถนนประมาณสิบเมตรด้านหน้าอัดอยู่กับตอไม้สภาพพังยับเยินภายในรถผู้บาดเจ็บชายหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บแขนซ้ายหักจมูกเป็นแผลเล็กน้อยนั่งอยู่บริเวณที่นั่งของคนขับรอความช่วยเหลือเจ้าที่กู้ภัยจึงนำผู้บาดเจ็บออกมาทราบชื่อภายหลังว่าชื่อนายไพศาลก้อนคำอายุสามสิบเก้าปีอยู่บ้านเลขที่ สี่ทับหนึ่ง หมู่ สิบสอง ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าหน้าที่นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลวังโป่งจากการสอบถามนายอาทรก้อนคำอายุสามสิบปีซึ่งเป็นน้องชายของผู้บาดเจ็บเล่าว่าตนเองเป็นเจ้าของรถคันดังกล่าวมีอาชีพขายกับข้าวบนรถเร่ที่กรุงเทพกลับมาบ้านเกิดเพื่อมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.สมาชิกอบจ.และจะกลับกรุงเทพในช่วงเย็นส่วนพี่ชายของตนได้ขอยืมรถไปหาแฟนที่บ้านซับเปิบซึ่งห่างกันประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งคาดว่าพี่ชายของตนเองน่าจะขับรถหลุดโค้งจนรถเสียหลักลงข้างทางก่อนที่จะพุ่งชนกับตอไม้อย่างจังจนรถพลิกคว่ำทำให้ได้รับบาดเจ็บและรถยนต์เสียหายทั้งนี้มีชาวบ้านที่มาช่วยเหลือรายหนึ่งเล่าว่าถนนสายวังโป่งซับเปิบจุดนี้เป็นทางแคบและเป็นจุดโค้งอันตรายรถวิ่งสวนกันยากและเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งส่วนความเชื่อก็น่าจะมีตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเพราะมีรถทหารเคยมารบแถวนี้และถูกยิงด้วยลูกระเบิดเสียชีวิตหลายรายส่วนปัจจุบันนี้จะมีหรือไม่มีตนก็ไม่ทราบเพราะไม่ได้ยินใครเล่าให้ฟังแต่อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากแต่ความเชื่อที่ว่ามีคนเคยเห็นผีขอขี่รถหรือว่าผีเดินข้ามถนนหรือเห็นผียืนอยู่ตนก็ไม่รู้เพราะไม่เคยมีใครเล่าให้ฟัง วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานประชุมคณะกรรมการจัดงานมะขามหวานเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อสรุปผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคในการเตรียมการจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องมหาธาตุชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายสมบูรณ์เกียรติบัณฑิตรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้แทนของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งได้นำเสนอผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคในการจัดเตรียมงานในส่วนของฝ่ายจัดการแสดงบนเวทีกลางให้ที่ประชุมรับทราบที่ประชุมได้มีมติรับทราบและได้ร่วมกันพิจารณาให้ความเห็นชอบการจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินการในกิจกรรมของแต่ละฝ่ายซึ่งในภาพรวมได้อนุมัติงบประมาณในการจัดงานจำนวน สองล้านสองแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทโดยฝ่ายจัดการแสดงบนเวทีกลางได้รับงบประมาณจำนวน หกหมื่น บาท เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับที่โรงเรียนแสงธรรมวิทยาหมู่ที่สองตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาภายในแสงธรรมเกมส์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการเล่นกีฬามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะมีระเบียบวินัยรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยโดยมีดรเสรีธรรมอาสาผู้อำนวยการโรงเรียนแสงธรรมวิทยาเป็นประธานในพิธีลั่นฆ้องเปิดงานและจุดไฟคบเพลิงแสงธรรมเกมส์พร้อมกล่าวให้โอวาทกับนักกีฬาโดยแบ่งนักเรียนครูบุคลากรออกเป็นทั้งหมดสามคณะสีประกอบด้วยสีฟ้าจำนวนเจ็ดสิบหกคนสีแดงจำนวนเจ็ดสิบหกคนและสีเขียวจำนวนเจ็ดสิบหกคนแบ่งการแข่งขันออกเป็นสามระดับชั้นคือระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ป หนึ่งถึงสาม และระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ป สี่ถึงป หก ทำการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆเช่นฟุตบอลเจ็ดคนวอลเลย์บอลเปตองกรีฑากีฬาพื้นบ้านและการประกวดขบวนพาเหรดซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากทางโรงเรียนแสงธรรมวิทยาพร้อมด้วยผู้ปกครองนักเรียนสำหรับขบวนพาเหรดแสงธรรมเกมส์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในครั้งนี้นักเรียนนักกีฬาของแต่ละสีได้พร้อมใจกันจัดตั้งขบวนกันอย่างสวยงามและเดินขบวนไปตามถนนสายหนองไผ่ท่าด้วงก่อนที่จะเข้าสู่สนามกีฬาของโรงเรียนโดยมีบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองต่างเดินทางมาเชียร์และให้กำลังใจบุตรหลานท่ามกลางบรรยากาศที่แสนอบอุ่นและสนุกสนาน
สีฟ้าได้เตะลูกกินปลาแล้วครับ จะเตะเข้ากรอบครับโอ้โหโดนมือพอดี แต่แม่นนะครับเข้ากรอบเตะครับ เอาแล้วครับตอนนี้ สีแดงอัดเข้าไปนะครับโดยกองหลังปีกขวาตอนนี้ก็จะส่งให้เพื่อนนะครับแต่หันไปไหนมีแต่สีแดงหมดเลย ยังอยู่ลูกได้ ยังไม่หลุดครับ
างฟ้า ถ้าแป้งอกโลเขาตั้งแต่นาเหลียวเบิ่งคอเบิ่งขาคือเล่ลำคักแน่เหลียวเบิ่งคอเบิ่ง
สำหรับสีแดงนี้นะครับ ฝึกซ้อมโดย
คุณครูน้ำผึ้งค่ะ คุณครูน้ำผึ้งคุณครูบี
อ๋อ
แล้วก็คุณครูนง
ครับ
เอวสายไปแรงๆเลยลูก
มาแม่สู
มีปีละครั้งค่ะ
นางฟ้าแสงโสมโดดยกลงแล้วก็ลิดดาวดาวใส่ผู้เบาไทยบ้านไทยบ้าน ผู้ใดสิเล่นเข้า แห่งระดมหมู่พวกมามวนคุมที ก่อนใจเสียงเครื่องสายลายมวนมวนมวนกวักมือสวนกันอยู่ไวไว เจ้าหดเอาพ่อลามีหดโอละนอกบ่เข้าใจหดความหมายแต่ถึงใจสุดดาวโดดิโดดิโดโดดิโดดิโดดิโดโดดิโดดิโดดิโด โดดิโดโดดิโดดิโดดิโด ตนป้อนไปไล่พินโดดิโด จนว่าหลงตนป้อนไปไล่พินโดดิโด ดาดิดาดิดาดิดา
แก้เส้นเดา เพื่อการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามสี
ใหม่ดาวนี่ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดาแต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็นกลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวันช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่
ความมืดจะกลับมาส่องสว่างอีกครั้ง Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ สาม ดีไซน์ใหม่ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ สาม Dark Lightning
ขอเชิญร่วมพิธีเสริมมงคลบารมี น้อมรำลึกถึงวีรกรรมผู้กล้า ในงานเทศกาลเสงกลองล่องโคมไฟไหว้พ่อขุนผาเมือง ชมขบวนแห่พาข้าวหลวง รำถวายพานมาลา ยอหัตถา บูชาพ่อขุนผาเมือง การแสดงแสงสีเสียง ประกวดธิดาพ่อขุนผาเมือง การแสดงเด็กและเยาวชน To be number one ชมนิทรรศการศิลปะวัฒนธรรม ประกวดพานบายศรี พบกับคอนเสิร์ตศิลปินดังทุกค่ำคืน ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ไม่ควรพลาด เทศกาลเสงกองล่องโคมไฟไหว้พ่อขุนผาเมือง ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ ถึง สอง มกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์